ไม่มีอะไร
ตอนนี้เรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วพ่อจอดรถตรงไหมเนี่ย
ใส่ถุงเท้าหน่อย อันนั้นถุงเท้าเหรอ ทำไม
เราได้อยู่เนาะ
จะใส่อยู่เหรอ
ก็ จอดตรงอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวพ่อยก
มีถุงเท้าแบบยาวๆไหม หนูจะใส่ยังไงอ่ะ
เอาพี่หอม
ไม่ใส่เลย
ถ้าหนูต้องถือ
ไม่ถือให้พ่อแป๊บนึงนะ ถ่ายเลยเป็นวิดีโอเลย
ส่งไม่เอา
นี่ยังอยู่บน
อย่าเพิ่งไปนะ
เออหอม
ใจเย็นๆนะ
นะครับเรามาถึงลานจอดรถสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนี่กำลังเตรียมตัว
ไม่อยากได้ถุงเท้าของไนกี้
เดี๋ยวจะไปส่งแม่
คู่ละกี่บาท
มีห้องน้ำอยู่ข้างบนเหรอ น้องมอน ทำไมแต่งตัวสวยจังเลย เดี๋ยวมาถ่ายรูปชี
มามาแล้ว
น้องมอนแต่งตัวกับแม่เฮาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันกดไม่ได้หรือเปล่า
ได้มันกดได้แล้ว
ก็มันอะไรจังสุดเปียก
โทรศัพท์
ไม่เอาอันนี้ได้ไหม
ไม่เอาก็ใส่ไปสิ
มันดูแบบแปลกๆนะ
ไปเดิน เดี๋ยวพ่อลากไปเองกระเป๋า โอ้โหฝนตกแล้วครับทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกันในสนามบินนะครับ
โปรดทราบ ขณะนี้บริเวณโดยรอบท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ มีพายุฝนฟ้าคะนอง
พี่หอม พี่หอมหันมา
มันใช้ได้เหรอ
อ่า
พี่
เข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย
อะไร เสื้อ
เราไปที่ชั้นไหน น้องมอนน้องมอน
ตำแหน่งเดียวกันเลยนะ
ทำไมถึงได้วะ
อยู่ไทยไม่เหรอ
อ๋อ
หึ หนุมาน มันต้องใช้ตัวยาวๆอ่ะ
พ่อไม่ได้เอามา
เอามา ตอนนี้อยู่สุวรรณภูมิครับ นี่ไปเซเว่นใช่ไหม
พ่อยังอ่ะ
เราต้องลงลงทางเดิมอ่ะพี่หอม
วันนี้อยากไปเซ็นทรัลก่อน หรือว่าไปสยามก่อน
ก็เดี๋ยวถามแม่ก็ได้
อยากไป
มาฝั่งนี้ลูก
อยากไปทุกที่ ผมว่าหนูอยากได้คนเยาวราช อยากได้กระเป๋าอ่ะน่ารัก
เดี๋ยวนะที่พันกระเป๋าเห็นไหมนะพี่หอมนะ ซีล ซีล
คนเมื่อกี้เหมือนอะไรนะ คนที่แบบอยู่ใน เหมือนแบบเป็นฮีโร่อะ ผมยาวๆ มีค้อนคอหรือเปล่าคอผมยาวใช่ไหมเมื่อกี้คนเมื่อกี้เหมือนพอเลย
เหรอ
ตรงเอ็นอะ มีคนทุกประเทศ
อันนี้พ่อใช้ไม้แล้วนะ มันจะมองเห็นกันเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เหลือสามเปอร์เซ็นต์แค่นี้ก็
ไม่เอาแบตสำรองพ่อ
อะไรแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าภาษาน้องพ่ออยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในอยู่ในกระเป๋าในรถไง เราจอดชั้นบนนี้อยู่แล้วนี่
อืม ดูสิ
เราจอดชั้นนี้อยู่แล้วลูก
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่ทำไม
ลานจอดรถอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่
ไม่ใช่ มันอยู่อีกชั้นหนึ่ง
เราอยู่ชั้นอีกชั้นข้างล่าง ทำไมบัวขาว ไปเลย กว่าจะถึง แค่เดินไปก็จะสิบนาทีอยู่แล้ว ใช่
เพราะว่าลานอ๋อลานจอดรถมันอยู่ชั้น ชั้นข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง
เราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
แต่เราเนี่ยเรามาประตูสามนี่แหละ เราอะอยู่ชั้นชั้นหกลานจอดรถเราอะ
เหรอ
ใช่
แล้วเซเว่นมันอยู่ไหน
เซเว่นน่าจะอยู่ข้างล่าง เราอะ เรา เราไม่ได้ลงอันนี้นี่นี่ลงมานี่
เราเราอยู่ชั้นนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่นี่เราต้องลงเราต้องลงไอ้ คือเราแบบวิ่งเดินเลยบันประตู บันไดเลื่อนมานานแล้ว
อันนั้นไม่ใช่อันโล
อันนี้ใช่ใช่อันลงลูก
อ๋อ ตรงนี้ มอนมะ ชุบ เราไม่จับพ่อสิเรา
ดูน้องด้วยนะนี่พ่อจะ
ป้ามานั่งกัน
ถ่ายไปเรื่อย
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆไว้ นิ่งๆอย่าจับพี่อ่ะ
ๆแค่ยืนนิ่งๆก็ได้ลูก
ไม่ตก
แม่มอน พี่หอมหันมาสิ
เห็นคนดูไบด้วยเขาใส่ผ้าสีแดง
นี่ดูเดินฝั่งนู้นลูกไป น้องมอนเดินมาฝั่งนี้ลูก
หั่นเยอะ อยากกินอันนี้ มีแซลมอนด้วย
ไม่ได้เรามาขนาดนี้เรา
กินไหม
ราคามันไม่ราคามันไม่ได้ High price เราต้องดูกันว่าเซเว่นอยู่ไหน ไปเดินลูกเดินเดิน เห็นไหมเซเว่นไหม เขาเขาอยู่โซนโน้นลูกไป
มันมีเซเว่นจริงๆใช่ไหม
Chinatown. This one Chinatown. So many restaurant in สุวรรณภูมิ Road.
มาก
ฮะ
ปวดท้อง
ปวดท้อง เข้าห้องน้ำเหรอ
ไม่
นี่มีห้องน้ำนะ
เข้ามาแล้วไม่ได้ปวด
หนูอยากมาทำงานที่นี่ไหม ฮะ
ไม่
ทำไมลูก
คนเยอะ
โอ้ยคนเยอะที่มันสนุก หนูทำงานที่เนี่ยมันเป็น international area มันเป็น international place เข้าห้องน้ำสิ
แม่เขาเสร็จแบบมันหาอะไรกินก่อนได้ไหม
จะกินข้างนอกมากินนี่ไม่ได้แพง ดูเคาน์เตอร์เซเว่นอยู่เหรอ
ไหนเซเว่นนะมันมีจริงไหมเนี่ย
มี Thai food noodle drinks Subway อร่อย นี่ชื่อร้านค้าว่าอร่อยเห็นไหมเนี่ย Love is to shoot
อะไรพ่อยาดม
ฮะ
ยาดมยักษ์
ต้องถามเจ้าหน้าที่ก่อนว่า
มันมีเซเว่นด้วยเหรอ
เซเว่นอยู่ไหนมันมีพ่อเคยเห็นอยู่
เคย
มี
เออแม็กไอ้วันมีแมคโดนัลด์ด้วยห้องละหมาด
ฮะ
สำหรับคนอิสลาม
ใช่
อิสลามไม่ก็อะไรอ่ะมันจะมีคนอิสลามที่แบบพูดแบบภาษาแบบพูดพูดภาษากลางอะไรเงี้ยบางคน
เอาแล้วเซเว่นอยู่ไหนเนี่ย
มันมีเหรอ
ไม่รู้ ต้องถาม
เอางี้มีมีจริงๆใช่ไหม
เดี๋ยวพ่อไปถาม Security ก่อน
หนูว่าไม่น่าจะมีนะ
มันมีอยู่
ไม่มีไม่ได้มานานเลย อันนี้ครั้งแรกของใบหม่อนใช่ไหม อันนี้เหมือนมาครั้งแรกใช่ไหมหมอน พี่อ่ะ
First time
เกิดเร็วๆมา
ใบหม่อน first time in the airport สุวรรณภูมิ Airport first
พ่อกับแม่ชอบอยู่แต่กรุงเทพไม่ค่อยอยู่ยุโรป
first time Go straight
เขาบอกว่า
สุวรรณภูมิ Airport
มีเซเว่นไหม
Seven here.
เซเว่นมันอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
Reception room
อะไรพวกเรา
Miracle วี ไอ พี
อ๋อ
Lounge ตรงนี้เป็นห้องรับรอง นั่นไง เจอแล้ว
เนี่ยมาเซเว่น
Reception room for Buddhist monk
ไม่ไม่
monks
เซเว่น เดินตั้งนาน
Seven in สุวรรณภูมิ Airport
โอ้จริงไม่อยู่เฉย มามา
เอาไปดูซิของตัวเองอะระวังน้ำร้อนนะ ต้องปิดก่อนไหมให้ทำให้น้องด้วย
พี่ของพี่มันไม่มีซอก
พี่เอาข้าวมันหนูของหนูก็ได้
มันจะใช้อะไร มีตะเกียบไหมอะขอตะเกียบให้หนูหน่อย
มันจะมีได้ไงลูกมันไม่มี
มี
มีเหรอ ก็เดี๋ยวตอนไปจ่ายเงินตังค์ที่เคาน์เตอร์อะ
ไม่ใช่เคาน์เตอร์แล้ว
ไม่ นี่ก็ได้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อย ขอตังค์ทีเดียว ได้ยัง
ยัง พี่ขอยืมก่อนได้ไหม หมอนไม่ใส่ใช่ไหม
อันนี้มีมีมีตะเกียบไหมครับ มีตะเกียบให้ไหม โอเค เดี๋ยวตอนไปจ่ายตังค์ สองครับ สองคู่ เอาตะเกียบแบบพี่ครับ ขอบคุณครับ
มันใช้ตะเกียบอ่ะ
เอาเอาเพื่อเผื่อก็ได้ พอยัง
ของพี่ลอง
ให้พี่หอมลองก่อน
หนูไม่เอา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แม่แม่แม่เอา ขึ้นทางนี้ได้ไหม ระวังด้วยนะ
อ่าแล้วก็หยุดนิ่งไว้ลูก